อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีเช้านะครับผม ใจกระเตนมาก็จับโทรศัพท์ ท้องฟ้าแจ่มใสครับผม เสียงก็ไก่ขันก็ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีเช้านะครับผม ใจกระเตนมาก็จับโทรศัพท์ บรรยากาศดีมากครับผม วันนี้ก็ ยังไม่ ท้องฟ้าแจ่มใสครับผม เสียงก็ไก่ขันก็ ดูสวยๆบรรยากาศ แดดนะครับสี ทองเหลืองอลามเลยครับขึ้นมาแล้วครับผม พระอาทิตย์ครับผม มางมเลยครับวันนี้ สวยครับผม ท้องฟ้าสวยๆมาให้ชมนะครับ ภูเขาก็จะมีเมฆหมอกครับผม สวยครับผม ท้องฟ้าสวยๆมาให้ชมนะครับ ภูเขาก็จะมีเมฆหมอกครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีเช้านะครับผม ใจกระเตนมาก็จับโทรศัพท์ บรรยากาศที่บ้านจ่อยๆนะครับผมก็จะประมาณนี้ผม นี่นะครับ แสงแดด ท้องฟ้าแจ่มใสครับผม เสียงก็ไก่ขันก็ละ แดดนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผม บรรยากาศที่บ้านจ่อยๆนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ แสงแดดนะครับผมนะ แดดนะครับผมนะ ท้องฟ้าแจ่มใสครับผม เสียงก็ไก่ขันก็ละ อืม ไม่งมเลยครับวันนี้ ครับ บรรยากาศดีมากครับผม วันนี้ก็ ยังไม่แดด ท้องฟ้าแจ่มใสครับผม เสียงก็ไก่ขันก็ กะยันเช้านะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปบ๊ายบายไปแล้ว นี่เลยครับผม บรรยากาศที่บ้านจ่อยๆนะครับผมก็จะประมาณนี้ผม นี่นะครับ แสงแดด บรรยากาศดีมากครับผม วันนี้ก็ ยังไม่แดด นี่เลยครับผม มาถ่ายคลิปเลยครับผม ถ่ายบรรยากาศให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับวันนี้นะครับผม สวยครับผม ท้องฟ้าสวยๆมาให้ชมนะครับ ภูเขาก็จะมีเมฆหมอกครับผม ท้องฟ้าสวยงามนะครับวันนี้นะครับผม แดดนะครับผมนะ สวยครับผม ท้องฟ้าสวยๆมาให้ชมนะครับ ภูเขาก็จะมีเมฆหมอกครับผม นี่เลยครับผม ท้องฟ้าแจ่มใสครับผม เสียงก็ไก่ขันก็ ระงมเลยครับวันนี้ บรรยากาศดีมากครับผม วันนี้ก็ ยังไม่ อากาศยามเช้าๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปบ๊ายบายไปแล้ว